ตอนนี้มีอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ใครที่ work from home ไม่สามารถเข้าได้ผ่านเครือข่ายนะครับ เนื่องจากการเข้าเรียนจะต้องผ่าน วี พี เอ็น นะครับ เรามีวิธีลัด นะครับ ให้คุณสามารถเข้าเรียนได้โดยเข้าถึงผ่านทาง เข้าถึงคลิปวิดีโอนะครับ เราทำเป็น playlist ไว้ผ่านทาง ยูทูบ ดอท คอม ครับ ขอเชิญน้องแนะนำหน่อยครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ คณะทำงานก็ได้จัดทำจัดทำ YouTube นะคะ เป็นช่อง Channel ของ e-learning ของกฟกหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปที่ ยูทูบ ดอท คอม นะคะ แล้วก็ search คำว่า e-learning PEAC หนึ่ง ค่ะ พิมพ์ตามนี้ในช่อง
อ่า
Search ได้เลยนะคะ
อ่า ค้างไว้ก่อนนะครับ ก็ เรา ค้นหานะครับ เวลาเข้ามาที่ YouTube นะครับ เราก็ค้นหานะครับ ค้นหาให้พิมพ์คำว่า
e-learning ค่ะ
พิมพ์ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็กดค้นหาครับ มันก็จะขึ้น Channel ของเราขึ้นมา อ่า ครับ เป็นแบบนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็กด Channel เลยครับ เนี่ย เนี่ยคือ Channel ครับ กดเข้าไปเลย
Channel ก็จะเป็นโลโก้แบบนี้ค่ะ กลมๆ ดำๆ เขียวๆ มันก็จะขึ้น Channel ไป ใน Channel ก็จะมีวิดีโอ แต่ละหลักสูตรนะคะ ตอนนี้เราก็ทำเป็น playlist ไว้ให้นะคะ ก็คลิกตรง playlist ได้เลยนะคะ อ่าแล้วเราก็ค้นหา playlist รายวิชาที่เราเรียน อยากอ่าจะเรียนนะคะ คือถ้าเราเรียนผ่านเครือข่ายภายนอกเรา shortcut มานั่งเรียนจากใน YouTube ก่อนได้แล้วค่อยไปทำแบบทดสอบในระบบอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เมื่อกี้มิกเรียนวิชาของกบยศูนย์ศูนย์สี่เนาะ playlist มันก็เป็นตามนี้ก็ลองคลิกเข้าไปกบยศูนย์ศูนย์สี่การชี้แจงล็อตการชำระเงินคงค้างในแซฟปึ๊บ อ่าตรงนี้เขาก็จะมี playlist ให้เลยค่ะว่าแต่ละบทเรียน อ่าวิชานี้มีกี่บทเรียน ตอนนี้มีอยู่สี่บทเรียน ไอ้ตรงนี้เป็นรายละเอียดแนะนำ นี่ค่ะเราก็สามารถมานั่งเรียนใน YouTube ได้เลย แล้วหลังจากนั้นค่อยไปทำแบบทดสอบในระบบ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะจะต้องขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนนะคะ ดิฉันนางสาวคณิสรประ